คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนๆช่องแนวทางเลขเด็ดนะครับ ก็กลับมาพบกับแอดกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็นำแนวทาง หวยฮานอยมาแบ่งปันอัปเดตแนวทาง ให้รับชมนะครับผม นอยปกตินอยพิเศษนอย VIP หรือนอยมัดรวมนะครับ ของแม่น้ำหนึ่ง ประจำงวดวันที่ 19 นะครับผม มิถุนายน 2565 ก็ปล่อยแนวทางกันมาแล้วนะครับ 28 20 นะครับ แล้วก็ 22 รูดนะครับ ให้กันมาที่รูด 7 79 78 นะครับ แล้วก็ 76 เม็ดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัวให้มาที่ 2 1 9 นะครับ 2 1 9 1 นะครับ ครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย นอยปกตินอยพิเศษนอย VIP นะครับ หรือนอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ให้แนวทางกันมาที่วิ่ง 2 นะครับ วิ่ง 2 28 20 แล้วก็ 22 นะครับผม เด่น 28 นะครับ ชุดกัน 2002 กับ 22 นะครับ รูดนะครับ ให้มาที่รูด 7 79 นะครับ 78 นะครับ แล้วก็ 76 เม็ดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัว 2 1 9 9 1 2 นะครับ แล้วก็ 21 12 กับ 91 นะครับ เน้น 91 19 นะครับผม ครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับหวยฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับ ของแม่น้ำหนึ่ง ประจำงวดวันที่ 19 นะครับ มิถุนายน 2565 นะครับ ก็จะมีแนวทางเลขวิ่ง วิ่ง 2 รูด 7 นะครับ เม็ดเดียวชุด 3 ตัว 219 912 21 นะครับ แล้วก็ 91 เน้น 91 นะครับ ครับแอดก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่ออัปเดตแนวทางนะครับ ของหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกวันเลยนะครับ แอดก็อัปเดตทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชครับโชคกันทุกคนเลยนะครับ แอดมินก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป